เคลียร์เงินไม่จบก็เรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่ยังไม่เปิดแล้วเรียบร้อยผู้ใหญ่ไม่เปิดบอก ใส่มาแล้ว โอ้โหปูน ปุ๊บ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  นู่นฟองอยู่ในเหตุ โอ้โห ฟองอยู่ โอ้โหนู่นนู่นนี่นะนี่ ออกไปแล้ว ปูน หน้าไตรเนาะ อยู่ในปลา โอ้นี่ โอ้โห นายปลา เป็นพอแต่มันขึ้นบ่อยเลย โอ้ ไหนปลา ถ้าไม่งมไม่ได้กินนะสาย
ใช่ไหม
แหแรกถ้าไม่ติดแล้วงมอย่างเดียวแล้ว มันเป็นโคลน
เอา โอ้เสียโกมาแล้ว โอ้ไม่ ของแท้ของแท้ ของแท้ของแหล่ ชีวิกโชว์ชีวิกโชว์โชว์โชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เพราะไอ้ตัวนี้แหละโดนเพราะ
โอ้ ใส่สวยๆนะโอ้ตะเพียน ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้เต็มคุเลยวะเนี่ย
สี เต็มเลย
<laughs> เต็มเลยคุเต็มเลย คุอะเต็ม โอ้ตะเพียนกำลังสวยเนาะ ตัวใหญ่มาก โอ้ ตะเพียนตัวละสามร้อย <laughs>
ขายครับขาย
ขายขาย เต็มคลองแล้วมั้งนี่ โอ้ยมีแต่คนได้ตะเพียนเนอะ